หัวใจสีแดงนะจ๊ะพี่น้อง ขอบขอบพระคุณอย่างมากมายจ้ะ เอาจ้ะ สวยงามจ้า หวานนกขุมเนาะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อันนี้ผืนใหม่มงคลนะจ๊ะเนาะพี่น้อง หน้าก็สีหนึ่ง หน้าสีเข้มเนาะจ้ะ ดูแลสวยงามพี่น้องเอ้ย หัวใจสีแดงนะจ๊ะพี่น้อง ขอบขอบพระคุณอย่างมากมายจ้ะ เอาจ้ะ เชิญชมกันนะจ๊ะพี่น้อง เชิญชมจ้า สวยงามจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อีกนะจ้า เป็นเป็นพุ่มๆนะจ้ะพี่น้อง มึงละใบไล่ละชั้นหลังเป็นเนี่ย เป็นสีม่วง คือไว้ปลูกไว้น้ำบานเฮือนเป็นสิริมงคลนะจ๊ะพี่น้อง เป็นสิริมงคลแก่บ้าน เรือนเฮาเนาะ หัวใจสีแดงนะจ๊ะพี่น้อง ขอบขอบพระคุณอย่างมากมายจ้ะ เอาจ้ะ นกขุมเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปใหม่หน้าจ้ะพี่น้องอย่าลืมใส่หัวใจให้ช่องจ้ะพี่น้อง หัวใจจ้าหัวใจสีแดง อย่าลืมหัวใจด้วยจ้า เป็นผืนมงคล ว่าเป็นผืนใหม่มงคลจ้ะพี่น้อง สวยงาม หลังเพิ่นก็เป็นสีหนึ่งเลยพี่น้องคนละสี เจอกันคลิปใหม่หน้าจ้าพี่น้องอย่าลืมใส่หัวใจให้ช่องจ้าพี่น้อง หัวใจจ้าหัวใจสีแดง อย่าลืมหัวใจด้วยจ้า สวยงามพี่น้อง สวยงามจ้ะพี่น้องสวยงามจริง งามงามพี่น้องเบิ่งไง เบิ่งนะใบเพิ่นเป็น เพิ่นวันดาบา หัวใจสีแดงเลยจ้ะพี่น้อง ขอบขอบพระคุณอย่างมากมายจ้ะ เอาจ้ะ สวยงามจ้า ว่านนกขุมเนาะพี่น้อง สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะจ้าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดเนาะคลิปนี้หน้าก็สีหนึ่ง หน้าสีเข้มเนาะจ้ะ ดูแลสวยงามพี่น้องเอ้ย เป็นผืนมงคล ว่าเป็นผืนใหม่มงคลจ้ะพี่น้อง สวยงาม หลังเพิ่นก็เป็นสีหนึ่งเด้อพี่น้องคนละสี เชิญชมกันเลยจ้ะพี่น้อง เชิญชมจ้า สวยงามจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่หน้าจ้ะพี่น้อง อย่าลืมใส่หัวใจให้ทองจ้ะพี่น้อง หัวใจจ้าหัวใจสีแดง อย่าลืมหัวใจด้วยจ้า เจอกันคลิปใหม่หน้าจ้าพี่น้อง อย่าลืมใส่หัวใจให้ทองจ้ะพี่น้อง หัวใจจ้าหัวใจสีแดง อย่าลืมหัวใจด้วยจ้า ว่านนกขุมเนาะพี่น้องที่ท้องหูแต่สังสีพี่น้อง หูแต่ว่าว่านนกขุมเนาะ ว่านนกขุมเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะจ้าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อีกนะจ้า เป็นเป็นพุ่มๆเนาะจ้าพี่น้อง มึงละใบไล่ละข้างหลังเพิ่นเนี่ย เป็นสีม่วง เป็นผืนมงคล ว่าเป็นผืนใหม่มงคลจ้ะพี่น้อง สวยงาม หลังเพิ่นก็เป็นสีหนึ่งเด้อพี่น้องคนละสี เป็นจั่งใดเนาะคลิปนี้ งามจ้ะพี่น้องงามงาม หวานนกขุมเนาะพี่น้องที่ท้องหูแต่สังสีพี่น้อง หูแต่ว่าหวานนกขุมเนาะ สวยงามจ้า หวานนกขุมเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องเนี่ย สีม่วงนะจ๊ะเนาะคนละสีเนาะ คนละสีประมาณนี้จ้ะพี่น้องสวยสีสวยจ้ะ ปลูกไว้ปลูกไว้น้ำบานเฮือนเป็นสิริมงคลนะจ๊ะพี่น้อง เป็นสิริมงคลแก่บ้าน เรือนเฮาเนาะ ถูกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ้ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นอย่างสวยงามนะจ๊ะเนาะ อย่างสร้างสรรค์ สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆ ขอไว้ที่เพียงแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องได้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เอาภาพบรรยายเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ขอให้เป็นภาพบรรยายเด้อจ้ะ เจอกันคลิปใหม่หน้าจ้ะพี่น้องอย่าลืมใส่หัวใจให้ช่องจ้ะพี่น้อง หัวใจจ้าหัวใจสีแดง อย่าลืมหัวใจเด้อจ้า เจอกันคลิปใหม่หน้าจ้ะพี่น้องอย่าลืมใส่หัวใจให้ช่องจ้ะพี่น้อง หัวใจจ้าหัวใจสีแดง อย่าลืมหัวใจเด้อจ้า สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะจ้าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปใหม่หน้าจ้าพี่น้องอย่าลืมใส่หัวใจให้ช่องจ้าพี่น้อง หัวใจจ้าหัวใจสีแดง อย่าลืมหัวใจเด้อจ้า สวัสดีพี่น้อง อันนี้พืชไม้มงคลนะจ้าเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ปลูกไว้น้ำบานเฮือนเป็นสิริมงคลนะจ้าพี่น้อง เป็นสิริมงคลแก่บ้าน เรือนเฮาเนาะ ขอไว้ที่เพียงแค่นี้เด้อจ้าพี่น้องได้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ เป็นเป็นพุ่มๆเนาะจ้าพี่น้อง มึงละใบไล่ละข้างหลังเพิ่นเนี่ย เป็นสีม่วง สวัสดีพี่น้อง อันนี้พืชไม้มงคลนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เชิญชมกันนะจ๊ะพี่น้อง เชิญชมจ้า สวยงามจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อันนี้ผืนใหม่มงคลนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะคลิปนี้ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะจ้าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นผืนมงคล ว่าเป็นผืนใหม่มงคลจ้ะพี่น้อง สวยงาม หลังเพิ่นก็เป็นสีหนึ่งเด้อพี่น้องคนละสีเด้อพี่น้องนะ สีม่วงนะจ๊ะเนาะคนละสีเนาะ คนละสีประมาณนี้จ้ะพี่น้องสวยสีสวย